สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขทุกคนนะจ้าสบายดีส่องแม่น้องเท็นพี่น้องจ้า มื้อนี้กับ มามีสิมางัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมันนี่ก็อากาศร้อนร้อนเพราะฉะนั้นนะก็สิมากิน
ข้าวปุ้นจ้า
ข้าวปุ้นฮ้อนๆเผ็ดๆมันเข้ากันอยู่บ่เฮ้ย
ค่ะ
เนาะ
<laughs> ฝีมือเจ้าของคือเก่าบ่
พี่น้องจ๋ามันนี่ก็ข้าวปุ้นอีกแล้วของโปรด
ประมาณ 2 โลจันเฮ้ย
เฮ็ดเองแซ่บเองกินเอง
เฮ็ดเองแซ่บเอง
เนาะ
เหนียวก็สิมีอันกะหล่ำปีพี่น้องแล้วก็สาระเนผักชีลาวเนาะ
สาระแหน่ผักชีลาว
หรือว่าบ้านเฮาก็สิเรียกไอ้ ผักเสริมลาวกับผักซีพี่น้อง
ผักเสริม มื้อนี้ก็นำเสนอ น้ำยากะทิไก่บ้าน
จ้ะ2 ตัวค่ะ
ตีนเน้นๆ
แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามีเลือดใส่แซ่บคือว่าใส่เลือดหลายเด้อ
มันบ่มีบ่บ้านเฮานะหรือจังได
บ่มี ไม่มีขายจ้าเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ประเภทไก่ตีนไก่เนื้อไก่ก็ส่งมาจากไทยเนาะ
จ้ะ
ถ้าทางไทยน่ะหลายเขาเจ้าขายก้อนละ10 บาท
7 บาทเฮ้ย ในเมืองน่ะ7 บาทอัน ตลาดหอนาฬิกาในเมืองจ้ะ ในเมืองสุรินทร์นะพี่น้องก้อนละ7 บาท
ไอ้ยา จ้ามาเด้อยั่วยั่วมันนี่แซ่บอีกแล้ว
จักเสียงรถไฟมาพี่น้องว่าจะไปสิมายั่วน้ำบ่าวมีดอก
เอามาแล้วบอกมาเด้อมาเด้อ
น้องมวย
ไม่รอแล้วนะ
ไม่รอแล้วนะคุณปู่อ่ะ
แซ่บพี่น้อง
คุณปู่ไม่รอแล้วเด้อ
แซ่บ
ไม่มวยกินน้ำปู่เฮ้ย
หลายคนก็สิมักสาระแหน่พี่น้อง มักสาระแหน่
มาสาระเน สาระเนนะคะ สาระเนพี่น้อง ป้าทุกพัก
เขาจะไปลงหลุมบ่ยะ
ว่าอยู่ พี่น้องเอ้ยเมนูโปรดนางมีเพิ่น เอาถ้วยออกมากินน้ำปูพี่เดี๋ยวโหลด แล้วแต่นั่งจะไปกินกับหญ้าก็กินไปหญ้านั่งอยู่ก็ม่วง เอามวยพี่น้องเอ้ย สะระแหน่กับสะระแหน่แม่นอันแม่พ่อแม่ปลูกเองเด้อพี่น้องเก็บจากสวนเนาะ ซื้อแต่กะหล่ำมาแหละ สายแดกจักไปทางใดดอกมึงบ่ได้กินน้ำบ่มีดอกบ่มีงัดก่อนนะเจ้เอ้ย
ข้าวปุ้น10 โล เบิดไปแล้ว5 โลบ่ มาเริ่มมาเริ่ม มากินมากิน เอาเก้าอี้มานั่งกินก็ได้ เอา
มาแข่งกับปู่มึงว่ามึงสิไหวบ่มวย จะบอกให้ เอามาเถอะทางร้านนะแม่สินนะ
สบายดีป่าลุง
มากินกระปุ่นนะแม่พุ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นสิมางัดแข่งกับปู่เพิ่นเพิ่นยันกัน บ่แพ้ปู่อยู่ โอ้ มึงเรียกมึงดูมีมวยปู่มึงน่ะ <laughs> เอ อย่าบ่ได้กินข้าวแลงอยู่นะเฮ้ยมื้อนี้โต
มาเมื่อแรงก็นำเอ๊ะ
ของโปรดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
กินกับหัวปีแซ่บหัวปีกับถั่ว
คือบ่ซื้อมาเด้อเฮ้ยปักทองน่ะบ่มีบ่ บ่มีติ
บ่แซ่บบ่แซ่บจำมา ถั่วงอกกับกะหล่ำ ปี
ถั่วงอกม่วง
เฮาว่าสิซื้อแล้วมื้อเช้านี่พอดีอั่น โซสิไปปักซอง
ย่าบ่ได้กินบ่
อ่ะมวยงัดแข่งกับปู่โลด ไปในนั้นเผาถ่านแล้วแหละ
เอาลงเลยเอาเลยหาก็อบไว้
อันเผาถ่านอันอิหยังเขาก็
เห็ดเตาพี
แต่ว่าทางไทยเขาเจ้าพันมัก กินกับผักกาดดองเนาะ
ผักบงลวกเฮ้ย เพิ่นสิมีหลายอย่างเนาะผักกระเฉด ผักบุ้ง ผักกาดดอง
เติมดาวเติมพลัง
สะระแหน่
แล้วก็
หัวป
หัวละผ้า
ี 7-8อย่างเฮ้ย ผักเพิ่นน่ะ
หัวปีถั่วงอกแตงกวา
แม่น
ถั่วเนาะมีเบิดซุอย่าง
แล้วบัดนี้อั่น ขนมจีนเพิ่นก็จะสูตรละ35เนาะเฮ้ยก็ประมาณ2จับบ่วะ
แต่เขาเจ้ามีอันน้ำยาก็มีให้เลือกเนาะ
แม่นน้ำยาป่าน้ำยาลาว
น้ำยาป่าน้ำยากะทิไก่น้ำ สารพัด
เอาเบิ่งแม่ปุ้งกับแม่นกับปูมีเพิ่น <laughs> ย้านแพ้ปูมีอยู่ มวยเอ้ย
วิธีกองแรงล่ะมันในนภาพอะ
มื้อเอิ้น อย่าบอกเด้อว่ากันข้าวเที่ยงบ่มีเนี่ยพี่น้องตอนตีกองแรงเนี่ย ตามยังสู่ผมมันไม่อยากกินเฮ้ยมื้อนี้
สัวข้าวปุ้น
มวย โอ้
ซื้อตลาดหน่อย
ซื้อน้ำบ่อตาบ่
อืม เราบ่ได้ไปขายซอยไหน
รถคันใดเป็นอันไปตำเขานะรถคันนี้บ่
อืม รถของมันผู้เสียเด้
รถปู่
อืม
อะไรงัวนะมันอยู่นอกหรืออยู่ในอะนะ งัวเฮาเองบ่ งัวเฮาบ่แม่ แฮะแฮะ มื้อนี้นะที่ของแรงยังบ่มาอยู่คุ้ยนะแม่เอ้ย คุ้ยน้อยเฮานะ เขาหมด อยู่ข้างนอกบ่ พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นกับวันพระแล้วเนาะก็8ค่ำแล้วแล้วก็9ค่ำ10ค่ำ11ค่ำ12ค่ำรับจากมื้อรับวันจะค่ำแม่
15
รับ15แล้วก็ออก
แม่นบ่
บ่แม่
15ครับ
แล้วก็ออกใหม่บ่บัดเฮ้ย
มาที่สี่
รับ14แล้วก็ออกใหม่เดือน8บ่แม่ได้นี่เดือน8เดือน7บัดนี้
เรื่องแต่ถึงมา
เดือน8สิออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เตรียมสิลงไร่ลงนา อัน FC เพิ่นว่า วันที่6ที่7ที่8ที่9ที่10เด้อว่าซั่นอาใหญ่
ฝนสิตกบ่
ฝนสิตกเพิ่นว่าจะตกแรงทั้งลมทั้งฝนขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับมันพยากรณ์อากาศเฮาเนาะ FC ใหญ่เฮา ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่บอกวันที่ไว้เพราะว่า กามันสิตายเลยหั้นนะเฮาก็ย้าน ได้จูบน้ำใส่กาอีก คันว่าฝนสิมาวันที่6ที่7ก็สิถาไว้ก่อน เห็นบ่ว่างันจูบน้ำใส่กาเฮาว่า วันที่ยังก็บอกอีแม่23 24ใช่บ่ ไปจูบใส่มือเดียวมือที่2ที่3แบบว่าฝนก็ตกมา บ่ได้มัวแซ่บอยู่บ่พี่มือปู่นะ
แซ่บ นัว
ถามปู่ดูไปนัวไปจากตะพี่
บ่เบิดบ่เครื่องโลหรอก
<laughs> พี่น้องได้ยินบ่ว่าเบิดพอครึ่งโลดอกว่าซั่น สารแหน่ตาสะออนเนาะ โอ้ บรรณาจารย์ดำหน้าอะไรได้ ขี่รถผ่านมันมีแต่ผู้ดำหน้าหรือบ่เฮ้ยกาเขางามอยู่บ่ทางไปเมืองนะ
กะอันนั้นอยู่
ไปทางแนวดมไส้นี่บ่ <coughs> เห็นแม่ๆอีเจดำว่า ภาษาพรดำนาว่าซั่นนะ เดือน8ออกมาก็เตรียมสิลงไห้ลงหน้าแหละพี่น้องเอ้ยก็แม่นฝนตกมาวันที่5ที่6นี่ก็หว่านปุ๋ยใส่เนาะ ให้มันงาม พอดีแล้วน้องมวยก็สิได้มาเสิร์ฟก้า มาน้องมวยเบิ้ลพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บแน่นอนแล้วเป็นมือปูนะ
กินบ่เนี่ย เส้นบ่เนี่ย
พอดีใส่เบิดโลดนะมวย แต่น้ำมันลายมันยังแซ่บได้ บ่มักบ่สะระแหน่นะ
เผ็ดอยากเผ็ดกิน
กินได้หลายลูกมันสิได้ดีดพึ่งๆ
ซื้อเส้นมา2 โล จักสิพัดมื้อใด
ก็ซื้อมาแล้ว <coughs> โลจะได้บ่สอง
โลละ8,000 กีบ
เออ ดู
8,000 กีบก็สิ20กว่าบาท25มา
อ่า
ตัวใส่เสื้อใหม่ สแต็กแบบแสบนัว
อากาศไม่ฮ้อน อาบน้ำไปแล้วรอบนึง
โอ้ย
เมื่อเหือย่อย
ทิ้งโอ้ย นี่สิบค่ะ
รอบสอง
เจ้าน้ำเย็นนะ
<coughs> ในกระติก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เสียใจด้วยเด้อเจ้เบิดไปแล้ว
เออ เบิดไปแล้ว5 โล
บ่าวมีกับน้องมัวกับเบิดไปแล้วสาม ทีมตะกร้าอีกสองก็เป็นหา
จุดประกายเสือเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
คนเอ้ยตะกี้ยังใส่เสื้อสีอะไร
เห็นนั่งกับปุ้นแล้ว
อะไรของมึงนี่
นั่งกับมานอนถ่ายอยู่ก็ม่วงบ่มีไผมาจักเถื่อ
หื
แต่ก็พุ่นกับสมองหนึ่ง
แล้วก็ปุ่นกับสมองหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ให้กับมาเมื่อกี้
จัดการละแม่เฮ้ยเฮา
อีเจมาทีหลังพี่น้อง
อยากกินข้าวเด้
มีแต่น้ำแกงหน่อไม้
แล้วมึงสิกินอยู่กับปุ่นนี่เฮ้ย
ไม่อ่ะ
ปลาหันเฮ้เบิดละบ่เนาะ
ใส่เอือบมาพี่น้องสามจับนางว่ะ นางสิเป็นลม
หิวพี่น้องเอ้ย สายบุญสิตายก่อนสายเอาบุญพี่น้อง
สายบุญ เบิ่นไป3จับ
เดี๋ยวไปเอาเหนือนเอ้ย
สาวมวยกับปู่กับห้วย สาวมวยกับเบิ้ลไปถั่วที่2โอ้สุดยอดเลยจ้ามันนี่เยี่ยมเยี่ยม พี่น้อง
นี่ไง
ใส่
อาหารสายบุญดูสิ
อาหารสายบุญพี่น้องน้ำแกงหน่อไม้
น้ำแกงหน่อไม้ สาครตักน้ำมาให้กูแดง เร็วๆมึงนี่มึงกูได้กินก่อนนะเร็ว
ตาหน้าเป็น ประเท้าแน่
เจอ
ๆ
มาทีหลังพี่น้องเอ้ย
เซอร์
สายบุญก็มากินน้ำแกงหน่อไม้อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย
ตักมาเยอะๆลูก
แล้วตีนไก่
สายแดกสิตายย้อนสายบุญ
ภาษีสาและติจารนทำบุญเลย
เออ
แต่ตายค่ะนะ
พี่น้องเอ้ย
เป็น ยังหอนบ่เลย
โมเมนต์ว่าจะทำเพื่อผู้ชายเลยเฮ้ย ฉันยอมตายเพื่อแต่ผู้ชายต้องอิ่มนะ
อืม
พอแล้วกินหน่อยตอนนี้เฮ้ย
อร่อยค่ะ
ถ้าแม่ว่า สงสัยบ่ได้หนึ่งเขาแรกดอกมันนะ เพราะว่าลูกชายเราอิ่มแล้ว
เขามาเอาไปงัดกันเลยทีมงานนะ
มา ไหนก็อิ่มแล้ววะ
มึงมาค่ะแล้ว
มาซองอ่องแม่ ติ๊บหนึ่ง
มึงคือบ่ใส่บ่วงมือลิงเจ๊
ใส่เอือบ ไอ้สายบุญ <laughs> ใส่เอือบจะตายอยู่สายบุญ <laughs> งัดเป็นงัด
ก่อนอื่นก็ขอบคุณบามีนะคะ ขอบคุณนะคะ
จ่ายมันไป
เลี้ยง ขนมกินวันนี้ กูไปหนีมึงเลย
บอกแหละทั้งขากับปุ้นทั้งขาคองที่มันซื้อมาเมื่อนี้
อืม
เอา มึงพอแล้วค่ะพอหุ่นเหินมึงน่ะพอ
<laughs> สั่งให้พ่อจะรุดปากพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องปุ้ยคือบ่เก้าอี้มานั่งบ่มีบ่
ว่าละกะเห็นบามีใส่เป็นนัวน้อยหน่อยเลย
เดี๋ยวหาอยู่
ให้มันนอนหน่อยบ่เฮ้ย
ชุดนี้นะอื้ออลี
เออ
บริษัทก็ใส่หน่อยได้ค่ะ
อันนั้นเบื้องหน้าเบื้องหลังใส่เป็นทัพพี
อ่า
ไม่เลี้ยง
เอ้ย น้องมวยเขาก็แซ่บโพดโพพี่น้องคอเบิ้ลบัด งัดแข่งกับปูมีห้วยปูมีสนะด้วยจ้า สังเกตถ้วยนางนะคะกะละมังค่ะ
กะละมังคือกัน
โอ้ใส่งัดเฮา
ไปจนหนาดำคำเพียดพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยบ่มีแล้วจะเงี่ยงถ้วยใส่เด้อสิบอกร้านสะใภ้เพราะว่ายังงัดงัดกันเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ย เป็นอะไรเจ้าเบิ้ล ตัดไปหาสายแดกเฮาผู้ โอ้ ถ้วยเป็นถ้วยกะละมังเป็นกะละมัง3 ปีก็บ่แตกเด้อจ้าถ้วยใบนี้ บ่แม่นเจ้ ตั้งแต่พ่อน้องเทศเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเจ้ ถ้วยนี่นะ
ดีเนาะ มันมีจากใบเลย
เพราะว่า อัน <coughs> ลูกค้าเอามาให้พอน้องเทนเด้ ขนส่งเนาะ อยู่ขนส่งเด้ โอ้มามีหยกถั่วพี่น้องจ้า ลาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ล้านๆเนาะ
ฝากกดติดตามช่องน้องเดือนหน่อยเด้อพี่น้อง
จ้า
ขอบคุณล่วงหน้าเนาะ
จ้าอยู่ดีแม่งเพื่อนสักผู้ทุกคนจ้า
ส่องน้องมวยน้ำเด้อป่าลุงขอบคุณ
จ้า
ฝากส่องบอมีน้ำเด้อปลา
หลายๆ
จ้าให้ฮอด60,000ซับบ่
ลูก
จ้าไปแล้วพี่น้อง
ตอนนี้ก็ได้50,000 ซับ
ที่ได้สลองอยู่บ่ไปแล้ว
ฝากเจีเยี่ยงน้ำเด้อจ้า
<laughs>